ใกล้เจ๊
สำบายดีพี่น้องสุขูสุคนครับพ่อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ จอดพัก เข้าห้องน้ำครับ เดินทางต่อครับ หมู่เข้าห้องน้ำครับหาก็ตื่นครับผมมาถ่ายคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสด้วยเด้อครับเด้อไปภารกิจจังหวัดตากครับ ไปสี่อำเภอเด้อครับ ภารกิจเที่ยวนี้ครับ ไปจบอำเภอแม่ระมาดครับ จังหวัดตากครับ ก็ไปส่งอยู่อำเภอบางเจ้าร้านแรกครับแล้วก็ไปส่ง ในตัวจังหวัดตากอีกร้านหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปอำเภอแม่สอดแล้วก็อำเภอแม่ระมาดครับ สวัสดีตอนเช้าครับอากาศดีครับ ตอนนี้ครับ อากาศ อีกเก้าสิบหกกิโลครับฮอดกำแพงเพชรครับแล้วก็คลองขุงอำเภอคลองขุงหาสิบสี่กิโลครับจังหวัดตากร้อยหกสิบสามเด้อครับเด้อ เอาผ่านแล้วก็ตื่นถ่ายคลิปครับ หมู่ บางกระบนสนาดครับครับนี่ก็สิได้ไปเปลี่ยนอยู่ปั๊มครับจอดกินข้าว ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ อากาศดีครับตอนนี้ครับ ส่งด้านแรกมาแถวนี้สี่ล้านครับ ตื่นมาถ่ายคลิปครับแล้วก็สิได้เปลี่ยนครับบัดนี้เปลี่ยนอยู่ปั๊มเลยครับเปลี่ยน ครับครับ อีกร้อยหกสิบสามกิโลเด้อจังหวัดตากครับ ฝากกดติดตามมาด้วยครับพี่น้องทางต่างประเทศครับ พี่น้องทางสปป.ลาวและก็พี่น้องในประเทศครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ บ่าวภาสพาเลาะครับ ภารกิจเที่ยวนี้ก็ หนึ่งพันห้าสิบกิโลแหละครับฮอดอำเภอแม่ระมาดครับ ก็ขอตรวจขออภัยครับกับภาพเต้นคือเก่าครับบ่มีขากล้องครับ มือจับเอาครับ บรรยากาศได้ครับสองกลางทางครับ อำเภอคลองขลุงห้าสิบกิโลครับ เช้าเลยบรรยากาศดีครับ ห่างหายไปเกือบสองอาทิตย์ครับบ่ได้ขึ้นมาภาคเหนือนี่ครับบ่ได้ขึ้นมาดอยครับนี่ก็ได้ขึ้นดอยแล้วครับบาดขึ้นอำเภอแม่สอดครับ ก็ ลุ้นนำกันครับสิเจอฝนบ่ครับเจอฝนเนี่ยสิขับขึ้นยากครับเพราะมันลื่นครับสูงเป็นเขาครับ ก็สิภาวนาบ่ให้มีฝนครับขึ้นแบบยามเว็นก็ อาจสิบ่มีปานใดครับฝนครับ ภาพเต้นขนาดเลยครับหลุมครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
อ๋อ
บ่ขาย
ขายญี่ปุ่น
ธรรมดาตอนเช้าเพิ่นขายเลยเด้ เราสิไปเฮ็ดนาอยู่แล้วตอนอืมบ่
ไปโรงเรียน โรงเรียนเปิด
เปิดแล้วอาจสิแบบไปให้ไปหน้านะยามยามหน้านะ
ถ้าหวังมากินนะเรียบร้อย
เออต้องซื้อแล้ว ธรรมดาแกก็ขายตลอดเลย เพราะว่าร้านไก่เมื่อกี้นี่ครับเคยซื้อเพิ่นบ่ขายครับ ก็สิไปธุระเพิ่น บ่ขาย สามเจ็ดนะครับเด้อ
โอ้สวย โอ้
อำเภอบรรพตพิสัย อำเภอลาดยาวครับเลี้ยวซ้ายเด้อครับ กำแพงเพชรแปดสิบหกกิโลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวภาสเด้อครับเด้อ กำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อครับเบิ่งคลิปนี้ก็ร่ำรวยร่ำรวยครับ สุขภาพแข็งแรงรัก ร่ำให้รวยครับมันหมานครับทุกคนครับ ครับเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ มีความสุขนะครับเด้อให้ร่ำรวยครับ ฝากไปติดตามให้บ่าวภาสได้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ